สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งอยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ให้ชื่อว่า ส่องบทบาทก้าวไกลฝ่ายค้านในสภาเต็มตัว เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ จากนี้ไปเนี่ยนะครับสภาผู้แทนราษฎร ได้ขับเคลื่อนงานอย่างเต็มที่สักทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยชัยธวัฒน์ตุลาธนซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้เข้าพิธีสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เป็นอันว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีการประชุมคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน เพราะว่าตั้งแต่มีสภามาเนี่ยยังไม่เคยมีการประชุมวิปฝ่ายค้านเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ เรียกว่าเป็นช่อง ว่างหรืออาจจะเป็นช่วงที่ปล่อยว่างของฝ่ายค้านก็ได้เลยทำให้เห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยพรรคฝ่ายค้านต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ตรวจสอบยังไม่ค่อยจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันสักเท่าไหร่นะครับ บันทึกเอาไว้อย่างเป็นทางการกันแล้วกันปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลเป็นประธานวิปฝ่ายค้าน จากนี้ไปเนี่ยคงต้องจับตาดูการทำงานของฝ่ายค้านนะครับซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการตรวจสอบการทำงานและก็นโยบายของรัฐบาลท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในขณะนี้ว่าฝ่ายค้านชุดนี้ ค้านไม่จริง พูดกันให้ทั่วทั้งบางก็มีประเด็นของทักษิณชินวัตร นักโทษเด็ดขาดชายที่ไม่เคยนอนคุกจริงเลยแม้แต่วันเดียวแต่กลับไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจโดยอ้างว่าป่วยซึ่งยังไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าป่วยจริงหรือว่าป่วยการเมืองกันแน่ และวันนี้คือวันที่เข้าเกณฑ์ได้พักโทษตามประกาศของกรมราชทัณฑ์ แต่พฤติกรรมของฝ่ายค้านครั้งนี้เนี่ยน่าแปลกใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคก้าวไกล กว่าจะเปิดปากพูดได้ในเล่นเอาหืดขึ้นคอเลยทีเดียวนะครับจนเกิดข่าวลือไปทั่วบอกว่าอาจจะเพราะมีดีลแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าอย่างเช่นการให้สสพรรคเพื่อไทยเนี่ยยกมือผ่านร่างพรบนิรโทษกรรมที่พรรคก้าวไกลเป็นผู้เสนออย่างนี้เป็นต้น ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์เองก็พอจะมีความเคลื่อนไหวอยู่บ้างนะครับแต่ก็ เป็นความเคลื่อนไหวแบบขอไปทีอย่างชัยชนะเดชเดโชรองหัวหน้าพรรคและสสนครศรีธรรมราชให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อวันที่สิบสามธันวาคม ชัยชนะบอกว่าอย่างนี้ครับ ต้องมองเป็นกลางนะครับว่าเรื่องนี้เอื้อให้กับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ากฎระเบียบออกมาเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วจากนั้นเนี่ยก็มีการแก้ไขระเบียบลดโทษหนึ่งในสามเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ระเบียบประกาศใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนั้นเนี่ยหากมองว่าการทำเรื่องนี้เพื่อเอื้อนักโทษคนใดคนหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มันก็ไม่จริงนะครับ เพราะไม่มีใครทราบหรอกครับว่านายทักษิณเนี่ยจะกลับมามอบตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่การออกระเบียบดังกล่าวเป็นการมองว่าถ้าใครเข้าไปในคุกแล้วกลับตัวได้เร็วอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่คณะกรรมการดูแลก็สามารถที่จะออกมาติดคุกด้านนอกได้ก็เท่านั้นเอง นี่แหละครับชัยชนะว่าอย่างนี้อ๋อ อีกพรรคหนึ่งที่เป็นฝ่ายค้านเหมือนกันแต่ว่าเงียบกริบเลยคือพรรคไทยสร้างไทย อาการตอนนี้ก็ร่อแร่พอๆกันกับพรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละครับไม่กล้าจะซัดรัฐบาลอย่างเต็มข้อสักเท่าไหร่เพราะว่ากำลังหวังลุ้นน้ำบ่อหน้าลุ้นว่าจะมีการปรับครม.แล้วก็รอเสียบร่วมรัฐบาล ดังนั้นเนี่ยนะครับรัฐบาลทำงานแบบสบายๆครับ เอาละทีนี้กลับมาที่ตารางการทำงานของการประชุมสภาที่มีฝ่ายค้านอย่างเป็นกิจจลักษณะแล้วนะครับ เดี๋ยวในวันพุธที่ ยี่สิบ ธันวาคมเนี่ยจะมีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติยกเลิกพรบว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พศ จุดๆๆและก็ร่างพรบมาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตฉบับที่พศ จุดๆๆหลังจากนั้นครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันพฤหัสบดี ก็จะมีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศ จุดๆๆที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยเสนอนะครับ รวมถึงร่างพรบในทำนองเดียวกันอีกสองฉบับด้วยกันที่นายธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์สสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลกับคณะและภาคประชาชนซึ่งนำโดยนางสาวอัญชุมาพรกับประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด คนเป็นผู้เสนอ เนื้อหาเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสมรสเท่าเทียมทั้งหมดนะครับซึ่งฝ่ายค้านมีทิศทางว่าจะลงมติเห็นชอบในหลักการ และยังจะมีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศจุดๆล่าสุดในทางคณะรัฐมนตรียังไม่ได้ส่งร่างมานะครับฝ่ายค้านจึงมีการพูดคุยให้ทางรัฐสภาเนี่ยเร่งรัดไปไม่อย่างนั้นจะอ่านข้อมูลกันไม่ทันรัฐบาลก็วางกำหนดการคือต้องการให้สภาพิจารณาวาระแรกในวันที่สามและก็วันที่สี่มกราคมปีหน้า แต่ฝ่ายค้านต้องการขอเวลาในการอ่านร่างกฎหมายดังกล่าวเพราะว่ามีรายละเอียดค่อนข้างมากนะครับจึงอยากจะให้เลื่อนการประชุมสภาออกไปเป็นพิจารณาวาระนี้ในวันที่สิบแล้วก็สิบเอ็ด สิบสองมกราคมแทน ชัยธวัฒน์ให้ความเห็นในเรื่องนี้ครับบอกว่าตอนนี้รัฐบาลเนี่ยดูเหมือนจะยังไม่มีการกำหนดวันอย่างเป็นทางการ แต่มีการส่งสัญญาณมาแล้วนะครับว่าจะมีการเริ่มพิจารณาในวันที่สามและก็วันที่สี่มกราคม ในฐานะฝ่ายค้านเนี่ยเราเห็นว่าอย่างน้อยควรจะต้องขยับเวลาออกไปอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ครับ เพราะกว่าจะได้เอกสารและก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันช้ามากนะครับดังนั้นควรจะมีระยะเวลาเพื่อให้ประชาชนและพรรคฝ่ายค้านเนี่ยได้มีเวลาในการดูเอกสารต่างๆให้มากที่สุด ถ้าเกิดจัดเวลาแบบนี้หมายความว่ารัฐบาลไม่ต้องการให้มีการตรวจสอบพรบงบประมาณอย่างเต็มที่นะครับดังนั้นถ้ารัฐบาลไม่ได้กังวลเรื่องการถูกตรวจสอบอะไรเนี่ยก็ควรจะมีระยะเวลาให้กับพรรคร่วมฝ่ายค้านแล้วก็ประชาชนได้เห็นข้อมูลงบประมาณที่รัฐบาลเนี่ยเสนอเข้ามา ถ้าเปิดปีใหม่และพิจารณาเลยอาจจะส่อเจตนาได้นะครับว่าไม่อยากจะให้ฝ่ายค้านในตรวจสอบ หวังว่ารัฐบาลจะเปิดกว้างนะครับแล้วก็ไม่กังวลเรื่องการถูกตรวจสอบนะครับ เอาละครับกลองสถานการณ์บอกว่าจากนี้ไปเนี่ยต้องจับตาดูฝ่ายค้านก็แล้วกันนะครับว่าจะค้านอย่างจริงๆจังๆหรือว่าจะค้านอย่างลวงๆกันแน่นะครับ